สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ววันนี้จะมาเล่าอะไรให้ฟังค่ะพี่น้อง วันนี้ดีใจสุดๆค่ะพี่น้องจะมาเล่าอะไรให้ฟังนะคะ สามีเกษียณแล้วค่ะ เกษียณหมายความว่า ตอนนี้แกอายุเท่าไหร่แกอายุหกสิบสี่ค่ะ อ้าวทำไมได้เงินทำไมแก ถึงไม่ได้ทำงานแล้วหกสิบสี่ทำไมแกถึงจะเกษียณ กฎหมายของเดนมาร์กถ้าทำงานอายุครบ การทำงาน สี่สิบ ปีขึ้นไป กฎหมายเดนมาร์กตอนนี้ให้หยุดได้ก่อน สาม ปีจ้ะ เขาเรียก Arnadspensjon เนาะค่ะเนาะ Arnadspensjon ค่ะ มาเล่าเรื่องราวของ สามีและก็กฎหมายของเดนมาร์กให้ฟังค่ะพี่น้องตอนนี้คือมีกฎหมายออกมาใหม่ว่า ถ้าใครสามีใครทำงานครบ สี่สิบ ปี Arbejdsmarked นะคะ Arbejdsmarked หมายความว่าทำงานครบ ที่ทำงานนะคะ สี่สิบ ปีขึ้นไป จะได้ Arnadspensjon ค่ะ สาม ปี คือพ่อใหญ่ตอนนี้แกก็ได้มาแล้วเอกสารยื่นเอกสาร เสร็จเรียบร้อยค่ะ ถามว่าได้เยอะไหม Arnadspensjon นี่ไม่ได้เยอะค่ะพี่น้อง เพราะว่าแกยังไม่ได้เกษียณแต่แต่ แต่แกได้เงินจากที่ทำงาน แกได้เงินจากที่ทำงาน หมายความว่าเป็นเงินปลอบปลอบใจหรือว่าปลอบโยนอะไรเงี้ยเป็นเงินแบบ เขามีคอนทักหรือว่าเขาเซ็นสัญญาก่อนทำงาน ได้ทั้งหมดตีได้ทั้งหมดประมาณ แสนสองสาม ล้านห้าค่ะ ล้านห้านะคะตีเป็นเงินไทยค่ะได้ล้านห้า ยังไม่ได้จ่ายภาษีค่ะล้านห้าและก็ได้จาก ประกันสังคมประกันสังคมที่แกจ่าย ยูเนียนนะคะประกันสังคมที่นี่ แกได้ทั้งหมด แสน แปดแสนค่ะแปดแสนบาทนะคะ รวมทั้งหมดที่แกได้ รวมทั้งหมดก็ประมาณเกือบเท่าไหร่แล้วค่ะพี่น้อง สองล้านกว่าบาทประมาณสองล้าน ตีไปก็ประมาณเนาะ ถ้าเพราะว่าตอนนี้เงินเดนมาร์กอยู่ที่ หนึ่งโครนเท่ากับห้าบาทบ้านเรานะคะแสนหนึ่งก็ได้ห้าแสนนะคะเนาะ สามแสนก็ได้ล้านห้า นะคะประมาณสองแสนกว่าค่ะพี่เอ้ยสองล้านกว่าโทษค่ะสองล้านกว่า ได้เยอะไหมแล้วเขาให้ไหมพี่น้อง ไม่ให้ค่ะพี่น้องเงินเขาก็คือเงินเขาค่ะ แล้วก็ แกได้เงินเดือนสามปี ก่อนภาษี หมื่นสองพันกว่าโคนหักภาษีแล้วก็จะเหลือประมาณ แปดพัน กว่า แปดพัน กว่าพี่น้องฟังไว้ แปดพัน กว่าที่นี่ก็ประมาณ ห้าหมื่น บาทบ้านเรา เพราะว่าเป็นตามกฎหมายค่ะตาม step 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 อยู่เดนมาร์กเป็นอย่างนี้ค่ะพี่น้องทุกอย่างต้องทำตาม step ค่ะพี่น้อง แล้วก็หกสิบเจ็ดปีแกถึงจะได้เงิน pension เงินเกษียณค่ะ เงินเกษียณ พ่อใหญ่หรือว่าลุงทำไมได้เยอะกว่าเพราะว่าแกฝากไว้เป็นสองที่ บริษัทฝากให้ นะคะที่เขาหักของรัฐบาลแล้วก็แกจ่ายเอง เป็น private กับธนาคารแห่งหนึ่งในเดนมาร์ก แล้วก็ แกมีเงิน เอ่อเขาเรียกอะไรบ้านนี้เรียก state หมายความว่ารัฐบาลแกทำงานกับรัฐบาลมาก่อนค่ะ สมัยไหนก็ช่างค่ะเรื่องนั้น แกก็ได้อีกทั้งหมดแกมีอยู่สาม pension ค่ะพี่น้อง สามีมีอยู่สาม pension นะคะสาม pension ค่ะ เงิน pension ของเขามีอยู่สามที่ แกถึงได้เยอะเพราะว่าแกฝากไว้เป็น private แกจะได้เงิน pension เดือนละ ตีเป็นเงินไทยแกได้เดือนละแสนค่ะพี่น้อง เงินที่นี่ก็สองหมื่นกว่าค่ะสองหมื่นกว่าฟังไม่ผิดค่ะพี่น้อง ถามว่าเงิน pension นี่เท่ากันไหมไม่เท่ากันค่ะแต่ละคนไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับการทำงานของแต่ละคนว่า ใครทำงานอะไร จ่ายยังไง ใครเงินเดือนสูงก็หักเยอะใครเงินเดือนน้อยก็หักน้อยค่ะอยู่ประเทศเดนมาร์ก ค่ะนี่ค่ะก็คือมาเล่าให้ฟังก็คือว่าลุงได้เท่าไหร่เงินนู่นนี่นั่นเงินเกษียณ อย่าดูถูกนะคะ คนเดนมาร์กทุกคนมี pension ค่ะมีพัง pension ทุกคนแล้วแต่ว่าใครได้ ได้น้อยได้มากค่ะเงินเงิน pension น่ะเงินเกษียณน่ะ น้อยสำหรับที่นี่แต่ ที่บ้านเราน่ะมันเยอะมากพี่น้องมีค่ามากค่ะพี่น้อง โอเคถึงได้เยอะ ค่าใช้จ่ายก็เยอะค่ะพี่น้องอุ้ยทำไมได้เยอะจังอ่ะ ผัวรวยมีเงินนู่นนี่นั่น ไม่ค่ะพี่น้องถึงมีค่าใช้จ่ายก็เยอะค่ะ ไม่ใช่ว่าอย่าดราม่านะคะมาเล่าให้พี่น้องฟังค่ะว่า ได้ผัวเกษียณนี่เขาได้เงินเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะค่ะเนาะ ก็คือมาเล่าให้ฟังว่าลุงอ่ะ แกได้เท่านี้ค่ะตอนนี้เนาะค่ะเนาะ หกสิบสี่แกได้ก่อนเกษียณสามปีนะคะเขาเรียก อานัสพังชนใครอยู่เดนมาร์กเขาจะรู้ค่ะกฎหมายเนาะค่ะเนาะ กฎหมายเดนมาร์กค่ะมาเล่าให้ฟังเงินเกษียณได้เท่าไหร่นู่น เงินเกษียณสามีแก่ ได้เท่าไหร่อย่าดูถูกนะคะ เงินเกษียณสามีแก่ได้เดือนละเป็นแสนบาทบ้านเราใช่ค่ะได้เดือนละเป็นแสนค่ะพี่น้อง แล้วแต่คนค่ะบางคนก็ต่ำสุดก็จะได้ประมาณ ห้าหมื่น นี่คือไม่ได้ฝาก private นะคะธรรมดาค่ะเป็นเงินธรรมดาค่ะ ต่ำสุดเดือนละห้าหมื่น นะคะ สำหรับต้องดูอายุงานด้วยค่ะไม่ใช่ว่าดูดีๆก็จะได้ถ้าไม่ฝากก็ไม่ได้นะคะถ้าไม่ฝากก็ไม่ได้ ถ้าไม่ทำงานก็ ถ้าไม่ทำงานเลยก็จะได้ประมาณเดือนละ สามพัน หรือ สี่พัน คนตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองหมื่น ประมาณนี้ค่ะก็พอค่าใช้จ่ายค่ะที่ ก็พอค่าใช้จ่ายสำหรับการที่ไปอยู่เมืองไทยการที่ไปอยู่นอกแต่อยู่เดนมาร์กพอไหม ยากค่ะพี่น้อง เพราะว่าเดนมาร์กค่าครองชีพแพงมากค่ะตอนนี้ เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะพี่น้องมาเล่าให้ฟังว่าเงินเกษียณสามีแก่ได้เท่าไหร่ เงินเกษียณสามีแก่ ได้เดือนละแสน บาท ค่ะฟังไม่ผิดค่ะพี่น้องโอเคละค่ะพี่น้องมาแชร์ประสบการณ์ของชีวิตมาดามนะคะมาเล่าให้ฟังว่าอุ้ยลุงเกษียณได้เงินเท่าไหร่ได้เยอะค่ะแต่เขาไม่ให้เหมือนเดิมค่ะพี่น้อง โอเคละค่ะพี่น้องมาเล่าให้ฟังคร่าวๆค่ะถ้าใครอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มานะคะ สำหรับ สามีใครเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย จะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆค่ะเพราะว่าตอนนี้มีประสบการณ์กับตัวเองค่ะ นะคะเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังว่า ค่าครองชีพประเทศเดนมาร์ก เยอะไหมจ่ายภาษีเท่าไหร่ ซื้อนมกล่องหนึ่งต้องจ่ายภาษีไหมโอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะโอเคไปแล้วค่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย